เฮ้ ทำไมกระโดดสปริงไม่ได้วะ ไม่ได้ต้องรออีก ข้างบนเป็นห้อยจริง ทำไงดี ฉันจะรอดูว่าจะหลบหนีสิ่งกีดขวางตรงนี้ได้ไหมอะ รอสักครู่ สถานการณ์นี้ไม่ถูก อ่ะ คุโรมิเนี่ย คุณหลอกฉันโดยใช้ผ้าปิดตาจริงๆ ปรากฏว่าไม่มีอะไรอยู่ตรงกลาง ฉันถูกหลอกจริงๆ แต่คิดเรื่องที่จะกินอาหารอร่อยๆในภายหลัง ฉันก็ตัดสินใจที่จะยกโทษคุณนะ ไปเถอะไปเถอะ ขึ้นไปชั้นที่2และดูดูหน่อย เอ๊ะ นี่คือทางเดินหนามดิน ไม่มีปัญหาสำหรับดิฉันที่ไม่เคยทำ ดูสิ ฉันผ่านมาให้คุณได้ง่ายๆแล้วนะ